เมื่อกวนอูนะครับไม่สามารถที่จะก้าวข้ามนะครับความกตัญญูนะฮะก็ต้องแบกรับละครับภาระอันหนักอึ้งนะฮะที่จะต้องเอ่อเตรียมตัวไปรับโทษนะครับจากขงเบ้งเนี่ยนะฮะก็คงจะสลดพอสมควรแล้วครับแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วครับเพราะว่ากวนอูนั้นปล่อยให้โจโฉนั้นหนีรอดไปได้นะครับแล้วก็เดินทางไปยังลำกุนได้ในขณะที่ไม่ใช่แค่ปล่อยนะฮะให้โจโฉเนี่ยกลับไปยังปล่อยนะครับให้ลูกน้องโจโฉทุกคนนะครับไม่มีการแตะเลยนะฮะไม่แตะนะฮะแม้กระทั่งเตียวเลี้ยวไม่แตะกุนซือนะฮะไม่แตะทหารนะฮะที่เป็นพลทหารไม่แตะเสบียงไม่แตะม้าศึกของโอ้โหไม่แตะอะไรเลยฮะแล้วก็ปล่อยไปจนหมดเลยทีเดียวซึ่งกวนอูนั้นก็เดินทางกลับมาที่ค่ายนะครับของเล่าปี่ซึ่งที่แห่งนั้นแน่นอนว่าก็ต้องมีท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งอยู่ด้วยบรรดาทหารทั้งหลายนะครับที่ไปประจำจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเตียวหุยจูล่งนะครับหรือว่าจะเป็นบีต๊กกันหยงหรือใครก็ตามครับก็กลับมาที่ที่ตั้งทุกคนที่เขากลับมาเนี่ยนะฮะก็ได้นำเอาเฉลยศึกกลับมาด้วยนะครับนำอาวุธศาสตราวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยกลับมาด้วยนำเสบียงที่ยึดได้จากข้าศึกก็กลับมาด้วยแล้วก็ยังนำม้าศึกนะฮะกลับมาด้วยนะครับทุกคนมีผลงานอย่างโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวแล้วครับเว้นแต่กวนอูครับที่กลับมามือเปล่าแต่ตอนนั้นขงเบ้งยังไม่รู้ก็ปรากฏว่าละครับเมื่อหลายคนกลับมาก็อื้ออึงนะฮะคลาคล่ำไปด้วยความยินดีเสียงหัวเราะหรือน้ำตาแห่งชัยชนะแห่งความสุขนั้นก็เกิดขึ้นขงเบ้งไม่รอช้าทำการตอบแทนทุกคนนะครับเป็นเบื้องต้นด้วยการจัดงานเลี้ยงนะฮะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อแสดงให้เห็นถึงว่านี่แหละคือถ้วยรางวัลแห่งชัยชนะในระหว่างงานเลี้ยงนั้นทุกคนก็มีความสุขหน้าตาก็ชื่นมื่นแล้วครับแหมงานเลี้ยงนะครับอาหารการกินนะฮะเครื่องดื่มอะไรต่างๆก็เรียกได้ว่าจัดเต็มโอ้โหเรียกได้ว่าอย่าให้พร่องเลยทีเดียวแล้วครับปรากฏว่าครับขงเบ้งครับก็ไปทักทายทุกคนนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะท่านเป็นยังไงกันบ้างล่ะพี่เป็นยังไงกันบ้างล่ะน้องอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าล่ะครับหันไปเห็นกวนอูฮะขงเบ้งก็เลยเดินปรีเข้าไปหากวนอูครับบอกเอ๊ะท่านกวนอูเป็นยังไงบ้างล่ะทำไมท่านหน้าตาดูสีหน้าไม่ดีเลยท่านโกรธข้าหรือกวนอูก็หันไปมองหน้านะฮะขงเบ้งครับขงเบ้งก็บอกว่าท่านกวนอูนี่ต้องโกรธข้าขงเบ้งเป็นแน่แท้ข้าขอโทษจริงๆข้าต้องขออภัยท่านกวนอูจริงๆที่ข้าขงเบ้งเนี่ยไม่ได้ออกไปต้อนรับไม่ได้ไปตั้งแถวรอรับท่านกวนอูที่มีคุณูปการกับพวกเราถึงหน้าค่ายแหมข้าต้องตำหนิลูกน้องข้าจริงๆที่ไม่บอกข้าก่อนไม่รู้จริงๆท่านขุนพลมาอย่าโกรธข้าเลยอย่าโกรธข้าเลยท่านกวนอูปรากฏว่าครับกวนอูครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าโกรธขงเบ้งหรอกครับแต่ว่าเขาสลดครับเพราะว่าเขาได้ปล่อยให้โจโฉนะฮะซึ่งเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งเลยทีเดียวละครับของเล่าปี่นั้นหลุดรอดไปได้กวนอูครับก็เลยหันมาบอกกับขงเบ้งว่าท่านอาจารย์ฮกหลงข้าทำผิดอย่างร้ายแรงข้ามาขอรับโทษจากท่านขงเบ้งขงเบ้งบอกทำผิดเรื่องอะไรกวนอูบอกว่ากวนอูนั้นได้ทำการปล่อยให้โจโฉนั้นหนีรอดไปได้ขงเบ้งบอกว่าเอาแต่อย่างน้อยท่านก็คงจะจับลูกน้องมาเป็นเฉลยศึกได้ท่านก็คงจะเอาเสบียงข้าศึกกลับมาได้ท่านก็คงจะเอาม้าศึกกลับมาได้ใช่หรือไม่กวนอูหันหน้าไป หลบหน้าหลบตาขงเบ้งตรงนั้นแต่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีเลยขงเบ้งบอกอุบะกวนอูนี่เจ้าทำแบบนี้ได้อย่างไรกวนอูบอกว่าข้ามาขอรับโทษประหารจากท่านขงเบ้งขงเบ้งบอกบูซูโอ้โหเท่านั้นแหละครับงานเลี้ยงครับชะงักเลยครับทุกคนหันมามองเป็นตาเดียวกันเลยครับขงเบ้งบอกว่าบูซูลากตัวกวนอูออกไปประหารโอ้โหเท่านั้นแหละครับสั่นกันสะท้านกันทั้งงานแล้วครับเขากำลังงานเลี้ยงกำลังมีความสุขงานกร่อยเลยทีเดียวแล้วครับงานนี้ครับโอ้โหเท่านั้นแหละครับเล่าปี่พรวดเข้ามาท่านอาจารย์ฮกหลงเดี๋ยวก่อนขงเบ้งบอกว่าท่านเล่าปี่มีอะไรเชิญกล่าวมาเลยเล่าปี่บอกไปยังขงเบ้งว่าท่านอาจารย์ฮกหลงข้าเล่าปี่ได้เคยสาบานที่สวนท้อกับน้องรองกวนอูและน้องสามเตียวหุยเสียงสั่นเลยทีเดียวแม้ไม่เกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันแต่ขอตายวันเดียวกันเดือนปีเดียวกันไม่ได้ไม่ได้ข้าจะผิดคำสาบานไม่ได้ถ้าท่านกุนซือขงเบ้งประหารชีวิตกวนอูแล้วไซข้าเล่าปี่ต้องตามน้องกวนอูไปด้วยอย่างแน่แท้ขงเบ้งบอกว่าเป็นเช่นนั้นหรือถ้าเช่นนั้นให้คาดโทษไว้ก่อนรอการพิจารณาในระดับต่อไปท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับกับเรื่องนี้ครับขงเบ้งไม่ได้ให้อภัยและยกโทษให้กวนอูนะครับแต่เป็นการคาดโทษเป็นการยังเป็นโทษที่ยังรอการพิจารณาในลำดับต่อไปกวนอูเล่าปี่หรือใครต่างๆที่เป็นคนที่มีความผูกพันด้วยกับกวนอูขอบคุณขงเบ้งอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะแต่นี่ครับคือวิธีการหนึ่งในการสยบการเมืองภายในของขงเบ้งใช่หรือไม่นี่คือวิธีการในการจัดการหัวโจกของขงเบ้งด้วยวิธีการตามกระบวนการและแผนหมากขงเบ้งวางไว้ใช่หรือไม่อย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นมากวนอูก็ให้ความเกรงใจต่อขงเบ้งเตียวหุยก็ให้ความเกรงใจต่อขงเบ้งนายทหารทั้งปวงก็ให้ความเกรงใจขงเบ้งเริ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเรื่อยมาซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะได้ดูกันต่อๆไปว่าการให้ความเกรงใจเป็นเช่นไรงานเลี้ยงก็จบลงด้วยความดีใจตกกระใจแล้วก็กลับมาโอเคนะครับเรียกว่าเข้าสู่สมดุลตัดภาพครับมาที่ฝ่ายง่อจิวยี่เมื่อได้รับชัยชนะในศึกที่ผาแดงต่อโจโฉเป็นที่เรียบร้อยแล้วจิวยี่ก็ไม่รอช้าทำการจัดงานเลี้ยงเช่นเดียวกันครับในอีกฝากฝั่งหนึ่งเขาก็จะมีปาร์ตี้นะฮะไม่รู้มีไฟเออร์หรือเปล่าจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ให้กับบรรดาทหารต่างๆที่ทำหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมิมีความกล้าหาญมีการสูญเสียไปมากพอสมควรแต่ชัยชนะนี้เป็นชัยชนะที่เปี่ยมล้นด้วยคุณค่าของง่อก๊กจริงๆครับเพราะว่าสามารถที่จะรักษานะครับดินแดนฝ่ายง่อเอาไว้ได้เป็นอย่างดีนอกจากจัดงานเลี้ยงเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและเป็นการสร้างน้ำใจแสดงน้ำใจให้กับทหารได้เห็นแล้วจิวยี่ก็รีบเดินทางนะครับไปแจ้งข่าวให้ซุนกวนได้ทราบอย่างเป็นทางการว่ามาบัดนี้ฝ่ายง่อกังตังสามารถเอาชนะฝ่ายของโจโฉไปได้อย่างเบ็ดเสร็จและเด็ดขาดสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวละครับซุนกวนดีใจเป็นอย่างยิ่งจิวยี่ก็ขอลาซุนกวนบอกว่ามีภารกิจอื่นที่ต้องทำไม่ช้าไม่นานจิวยี่เรียกระดมทหารทั้งหลายทำการจัดตั้งกองกำลังโดยแบ่งออกมาเป็นห้ากองมุ่งเดินทางตั้งค่ายบนบกริมน้ำออกมาเป็นห้าค่ายโดยค่ายของจิวยี่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกังตังอยู่ที่ค่ายตรงกลางเตรียมพร้อมเดินหน้ากรีธาทัพบทขยี้เมืองลำกุนซึ่งเมืองลำกุนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับโจหยินซึ่งเป็นญาติผู้น้องของโจโฉนั้นทำการดูแล ให้โจโฉอยู่จำได้ใช่ไหมครับในขณะที่จิวยี่นั้นกำลังวางหมากนะครับแหมก็คงจะมีการใช้ไม้อะไรเขี่ยไปเขี่ยมาใช่ไหมฮะผมหมายถึงว่าเขี่ยหมากเขี่ยอะไรเพื่อไปดูว่าจะให้กองทัพไหนเดินเคลื่อนที่ก่อนก็ปรากฏว่ามีทหารมารายงานต่อท่านจิวยี่แหละครับว่ามาบัดนี้มีคนของเล่าปี่เดินทางมาขอพบท่านจิวยี่ท่านจิวยี่ท่านคิดเห็นว่ายังไงจิวยี่บอกไปตามมาปรากฏว่าคนของเล่าปี่คนนั้นคือซุนเขียนครับซึ่งเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นขุนนางฝ่ายบุญนะครับของฝ่ายเล่าปี่ได้เข้ามาทำการขอพบก็เดินทางเข้ามาในกระโจมแล้วครับของจิวยี่บอกท่านจิวยี่ข้าซุนเขียนมาแล้วจิวยี่บอกเอ้าท่านซุนเขียนคนเองเชิญนั่งเชิญนั่งซุนเขียนบอกว่ามีของชำร่วยของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความขอบคุณและเป็นเครื่องระลึกถึงกันจากท่านเล่าปี่ที่มีต่อท่านจิวยี่ขอบคุณสำหรับชัยชนะครั้งนี้ที่ทำให้พวกเรามีสันติสุขโอ้โหเท่านั้นแหละครับ peaceful แล้วครับจิวยี่ก็รับมาแต่ว่าจิวยี่นั้นก็เอะใจครับว่าเอ๊ะเล่าปี่ตอนนี้เคลื่อนไหวอะไรหรือไม่ก็เลยทำการถามไปยังซุนเขียนว่าท่านซุนเขียนแล้วท่านเล่าปี่ตอนนี้อยู่ที่แห่งหนตำบลใดกันล่ะข้ามีโอกาสจะได้ไปขอบคุณด้วยตัวเองซุนเขียนบอกว่าตอนนี้ท่านเล่าปี่นั้นอยู่ที่ปากน้ำอือกังจิวยี่ได้ยินเช่นนั้นก็สะดุ้งแล้วครับโอ้โหอาการกระตุกสะดุ้งหน้าเปลี่ยนสีถอดสีเลยทีเดียวแล้วครับเลอจิวยี่บอกเลออยู่ปากน้ำอือกังเลยซุนเขียนบอกก็ใช่แล้วสิท่านเอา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 อย่างนี้ก็แล้วกันท่านซุนเขียนท่านไปบอกท่านเล่าปี่ด้วยนะว่าเดี๋ยวข้าจิวยี่จะเดินทางไปขอบคุณด้วยตัวเองเชิญท่านกลับไปก่อนซุนเขียนบอกข้าขออำลาก็เดินทางกลับไปหาเล่าปี่จิวยี่ครับหน้าถอดสีสะดุ้งเฮือกครับแล้วในห้องนั้นในกระโจมนั้นก็มีโลซกจำได้ไหมครับโลซกเป็นหนึ่งในนายทหารอีกคนหนึ่งครับของฝ่ายกังตังมีความสนิทชิดเชื้อกับจิวยี่เป็นอย่างมากก็หันไปแล้วก็รีบพูดไปยังจิวยี่ว่าท่านแม่ทัพจิวยี่ท่านเป็นอะไรอ่ะทำไมท่านสะดุ้งแบบนั้นเสียกิหมดนะเสีย verb เสียกิริยาอันนี้ท่านว่าข้าไม่รักษากิไม่ใช่ทำไมท่านกิริยาท่านมันมันมันเปลี่ยนไปแบบนั้นท่านมีอะไรไม่สบายใจก็บอกได้บอกกับข้าโลซกได้โลซกอยู่นี่จิวยี่บอกเอาโลซกฟังนะเล่าปี่มาตั้งค่ายอยู่ที่ปากน้ำอือกังตรงนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ก่อนการเคลื่อนพลอย่างเต็มที่ในการเข้ายึดเมืองลำกุนโอ้ยเท่านั้นแหละครับโลซกบอกเลอจิวยี่บอกว่าข้าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแบบนี้ไม่ได้ไม่ดีแน่โลซกบอกท่านจะทำอย่างไรล่ะท่านจิวยี่จิวยี่บอกว่าเดี๋ยวข้าจะไปที่ค่ายที่อือกังจะพากำลังทหารไป สามพัน นายแล้วไปคุยกับเล่าปี่ให้รู้เรื่องบอกว่าข้าต้องการลำกุนอย่าแตะลำกุนของข้าใครอย่าแตะโลโซบอกดีเดี๋ยวไปด้วยแล้วถ้าเล่าปี่ไม่ยอมทำไงจิวยี่บอกไม่ยอมเราจะใช้กำลังไปทำการบดขยี้เล่าปี่ซะเลยแล้วค่อยไปยึดลำกุนทีหลังโลซกบอกรับทราบท่านผู้ชมครับโอ้โหจิวยี่ครับกำลังจะเดินทางนะฮะไปหาเล่าปี่ครับที่ปากน้ำอือกังเพราะว่าต้องการไปปรามไม่เห็นว่าอย่าชุบมือเปิบฮะจิวยี่บอกกับโลซกเลยนะฮะบอกว่าเล่าปี่นี่จะชุบมือเปิบจะปาดหน้าเค้กเอาไว้ไม่ได้แบบนี้ทำตัวเป็นตาอยู่ไม่ชอบเลยว่าแล้วครับจิวยี่ก็ออกเดินทางไปพร้อมกับโลซกเพื่อไปยังค่ายที่ปากน้ำอือกังนำกำลังทหารไปทั้งหมด สามพัน นายโอ้โหจะไปขอบคุณทำไมต้องพาไป สามพัน นายล่ะครับแต่จิวยี่ก็พาไป สามพัน นายจริงๆ คนเราเนี่ยนะครับถ้าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาด้วยผลประโยชน์เนี่ยนะครับความรักความเป็นมิตรภาพเนี่ยก็คงยากละครับที่จะเกิดความยั่งยืนแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกกรณีนะครับแต่ในกรณีที่เกิดขึ้นกับเล่าปี่แล้วก็จิวยี่เนี่ยชัดเจนมากเลยทีเดียวละครับว่าจากการที่เคยเป็นมิตรในช่วงที่โจโฉนั้นกรีธาทัพใหญ่บุกมาจากพระนครฮูโตนะฮะมาเพื่อทำการบดขยี้นะครับเล่าปี่แล้วก็ฝ่ายของซุนกวนจิวยี่งอกก๊กกังตังต่างๆเนี่ยเมื่อโจโฉได้แตกพ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พลันปรากฏว่าล่ะครับจิวยี่กับเล่าปี่นั้นก็ฉึ่งกันซะอย่างนั้นละครับนี่แหละครับก็คือลักษณะของการสร้างมิตรภาพอันเกิดขึ้นจากผลประโยชน์ที่พอมีผลประโยชน์ที่เหลืออยู่นะครับเป็นผลประโยชน์แค่ก้อนเดียวก็กลายเป็นว่ามิตรทั้งสองเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มที่จะแย่งชิงกันนะฮะในตัวผลประโยชน์ตรงนี้ก็คือเล่าปี่แล้วก็จิวยี่ก่อนหน้านี้ครับซุนเขียนนั้นได้นำของชำร่วยที่ระลึกเพื่อเป็นการแทนใจนะครับของเล่าปี่นะฮะไปมอบเพื่อเป็นการแสดงความยินดีนะให้กับจิวยี่นะครับที่สามารถนำชัยชนะมาสู่พรรคพวกของตนเองได้จิวยี่ก็บอกกับซุนเขียนว่าเดี๋ยวจะไปขอบคุณเล่าปี่ที่ค่ายของเล่าปี่ด้วยตัวเองนะที่ปากน้ำอือกังเนี่ยก็ปรากฏว่าซุนเขียนเนี่ยเขาก็กลับมานะครับที่ค่ายของเล่าปี่ที่ปากน้ำนะฮะปากน้ำนี่ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะปากน้ำเนี่ยอยู่ตรงปากน้ำอือกังนะครับบริเวณทางตอนใต้นะฮะใกล้ๆกับแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับก็ว่าไปโน่นนะฮะเอาละครับซุนเขียนฮะก็เดินทางไปถึงค่ายนะฮะที่บริเวณปากน้ำอือกังนะครับก็เข้าไปพบกับท่านเล่าปี่บอกว่าท่านเล่าปี่จิวยี่บอกว่าดีใจมากนะที่เอาของมาให้เดี๋ยวจะมาแสดงความขอบคุณท่านเล่าปี่ด้วยตนเองปรากฏว่าขงเบ้งก็หัวเราะกระซึกกระซึกนะฮะก็หัวเราะเล่าปี่ก็เลยถามขงเบ้งไปว่าท่านอาจารย์ฮกหลงท่านขำอะไรเหรือมีอะไรน่าขันนักหรือขงเบ้งก็เลยบอกไปยังเล่าปี่ละครับว่าท่านเล่าปี่ข้าเห็นว่าจิวยี่นั้นไม่ได้มาเพื่อมาขอบคุณท่านหรอกแต่ที่จิวยี่มานั้นก็มาเพื่อจะมาพูดคุยถึงเรื่องลำกุนเป็นแน่แท้โอ้ยท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าตอนนี้ครับหมุดหมายนะครับของจิวยี่ก็คือการเข้ายึดเมืองลำกุนแต่ในขณะที่เล่าปี่แล้วก็ขงเบ้งนะฮะที่มาตั้งบริเวณปากน้ำนะฮะตรงนั้นเนี่ยก็จะใกล้นะครับที่จะไปถึงด่านหัวหยงแล้วก็ใกล้นะครับที่จะเข้าไปยึดเมืองลำกุนซึ่งเป็นหนึ่งในหัวเมืองใหญ่นะครับของแคว้นเกงจิ๋วเลยทีเดียวสาเหตุที่เล่าปี่นั้นอยากจะได้เมืองลำกุนเสียเหลือเกินแล้วครับท่านผู้ชมก็คือเล่าปี่นั้นไม่มีฐานที่มั่นเลยครับเล่าปี่นั้นอยู่ในค่ายครับแต่เป็นค่ายชั่วคราวไม่มีเมืองที่ตั้งที่จะสามารถพาพี่น้องประชาชนของตัวเองราษฎรต่างๆเนี่ยที่จะเข้าไปอยู่ในในบริเวณนั้นบรรดาขุนศึกนายทหารต่างๆก็ไม่ได้มีพื้นที่นะครับที่จะใช้ในการฝึกทหารอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะดังนั้นเมืองลำกุนจึงเป็นเมืองแรกครับที่เล่าปี่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นเมืองที่เล่าปี่ได้มาด้วยตัวเองถ้าอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาเป็นนายอำเภอซินเอียนั้นก็เพราะว่าเล่าเปียวนั้นเป็นคนที่แต่งตั้งให้เขาไปเป็นนายอำเภอแต่ตอนนี้เล่าปี่จะตั้งตัวเป็นใหญ่แล้วครับแล้วเมืองลำกุนถือได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดสตาร์ทสำคัญในชีวิตของการเติบโตเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของเล่าปี่ครับแต่ว่าตอนนี้ฮะจิวยี่ก็อยากได้ด้วยดังนั้นท่านอาจารย์ขงเบ้งก็เลยบอกไปยังเล่าปี่ว่าที่ จิวยี่จะมาเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมาเพื่อมาทำการขอบคุณนะฮะพระเจ้าอาหารเล่าปี่หรอกครับแต่ว่าจะมาพูดคุยเจรจาเรื่องเกี่ยวกับลำกุ่นครับเล่าปี่นะครับได้ยินในสิ่งที่ท่านอาจารย์ฮกหลงโขงเบ้งเนี่ยนะครับได้พูดมาก็เกิดความวิตกกังวลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับเล่าปี่เนี่ยก็เลยทำการถามท่านอาจารย์โขงเบ้งว่าท่านอาจารย์แล้วจะทำอย่างไรกันดีถ้าจิวยี่มาแล้วต้องการเมืองแล้วก็มาแบบแรงๆเลยจะทำยังไงดีล่ะท่านอาจารย์ฮกหลงโขงเบ้งโขงเบ้งก็เลยบอกไปยังเล่าปี่ละครับว่าพระเจ้าเล่าปี่ดีมาดีไปร้ายมาร้ายไปโอ้โหแรงว่าแล้วครับไม่รอช้าครับโขงเบ้งครับเรียกทหารบอกทหารข้างนอกเข้ามานี่ทหารก็เข้ามาท่านกุนซือมีอะไรสั่งเชิญโขงเบ้งบอกว่าให้เจ้าไปสั่งกำลังทหารจัดกองเรือทั้งหมดเรียงรายเป็นแถวเตรียมพร้อมรบและบนบกให้เอาทหารทุกกองเข้าไปตั้งเพื่อเตรียมทำการรบปฏิบัติทหารก็ทราบก็ไปทำการจัดการแล้วครับโอ้โหเท่านั้นละครับในระหว่างนั้นฮะจิวยี่ครับก็เดินทางมาแล้วครับจะเดินทางมาขอบคุณเล่าปี่ทั้งทีมาตัวเปล่าไม่ได้ครับจิวยี่พาโลซกมาด้วยแล้วก็พากำลังทหารมาอีก สามพัน นายนั้นมาขอบคุณจริงหรือไม่หรือจะมาข่มขู่หรืออย่างไรแต่ปรากฏว่าพอจิวยี่นะครับพากำลังทหารมาทั้งหมด สามพัน นายนะฮะเดินทางมาถึงปากน้ำอือกังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับจิวยี่ก็เห็นว่ากองเรือนะฮะเรียงรายอยู่บริเวณปากน้ำเลยทีเดียวละครับขึ้นมาบนบกก็เห็นกองทัพต่างๆตั้งแถวนะฮะเตรียมพร้อมที่จะทำการรบเลยทีเดียวละครับเห็นใบหน้านะฮะของแม่ทัพในกองทั้งหลายนะครับเห็นใบหน้าของจูล่งนะครับที่มีความขึงขังครับจิวยี่ก็เกิดความสะท้านขึ้นไปติดในใจมากพอสมควรว่ามาคราวนี้ไม่ง่ายซะแล้วไม่ง่ายซะแล้วงานนี้จิวยี่มาถึงกับพังงะเลยทีเดียวแล้วครับมาซึ่งเมื่อจิวยี่เดินทางมาถึงนะฮะเล่าปี่ก็ไม่รอช้าครับเพื่อเป็นมารยาทนะครับก็เลยบอกว่าให้ลูกน้องนั้นไปตามนะฮะไปเชิญท่านจิวยี่มาที่กระโจมนะครับเพื่อมาทำการจิบเครื่องดื่มกันแหม สบายๆแล้วครับมันจะได้คุยกันแบบชิวๆงานนี้ไม่คุยกันชิวแน่แล้วครับท่านผู้ชมครับก็ปรากฏว่าพอจิวยี่มาถึงที่หน้ากระโจมนะฮะเล่าปี่ก็ออกมาต้อนรับมาท่านแม่ทัพใหญ่จิวยี่จิวยี่ก็ทักทายพระเจ้าอาเล่าปี่นะครับทั้งเล่าปี่นะครับขงเบ้งนะฮะจิวยี่แล้วก็โลซกครับก็เข้าไปคุยกันในกระโจมเป็นการส่วนตัวนะครับก็พูดคุยทักทายกันไปทักทายกันมานั่งกินอะไรต่างๆขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มอะไรต่างๆไปสักพักหนึ่งไม่นานเลยทีเดียวละครับจิวยี่ก็เลยพูดเรื่องลำกุ่นครับทนไม่ได้จริงๆเพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนเหมือนกันนะฮะจิวยี่ถามไปยังเล่าปี่ละครับว่าถ้าเล่าปี่ท่านมองลำกุ่นอย่างไรหรือโอ้โหพอพูดอย่างนี้เป็นไงครับมันก็คือการบอกแล้วครับว่าจิวยี่นั้นสนใจนะฮะที่จะครอบครองเมืองลำกุ่นนะฮะเล่าปี่ก็เลยพูดไปยังจิวยี่ละครับว่าข้าได้ยินข่าวมานานแล้วว่าท่านแม่ทัพใหญ่จิวยี่นั้นมีความสนใจเมืองลำกุ่นเป็นแน่แท้ถ้าท่านสนใจลำกุ่นเดี๋ยวฝ่ายเล่าปี่เนี่ยเดี๋ยวช่วยหนับหนุนเองไม่ต้องกังวลแต่ถ้าท่านจิวยี่ไม่สนลำกุนฝ่ายของข้าเล่าปี่ก็ไม่แน่นะอาจจะสนก็ได้โอ้โหพูดอย่างนี้เป็นไงครับท่านผู้ชมครับเหมือนเป็นการยั่วยุจิวยี่อย่างมากพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับจิวยี่ครับไม่รอช้าครับพูดไปเลยแล้วครับเรียกได้ว่ากดบัตรคิวก่อนเลยทีเดียวแล้วครับแหมจิวยี่กดบัตรคิวกดบัตรคิวบอกนี่สนแน่นอนนี่มันเป็นความฝันของชาวง่อเลยทีเดียวเพราะว่าพวกเราชาวง่อเนี่ยมีความตั้งใจเป็นอย่างแรงกล้านะที่จะทำการยึดหัวเมืองทั้งหมดครอบครองหัวเมืองทั้งหมดที่ติดกับบริเวณลำน้ำและแม่น้ำทั้งหลายดังนั้นลำกุ่นนั้นอยู่ในเป้าหมายของเราในลำดับนี้อย่างแน่แท้ จิวยี่พูดมาแบบนี้ครับเล่าปี่ก็เลยพูดไปยังจิวยี่แหละครับว่านี่ท่านจิวยี่ไม่หมูนะลำกุนไม่หมูนะโจโฉเขาวางหมากไว้แล้วเขามีทั้งโจหยินนะให้ปกครองใหญ่แล้วก็มีโจของนายญาติผู้น้อยอีกคนหนึ่งให้ปกครองเป็นรองจากโจหยินท่านอย่าได้ประมาทนะพวกนี้เขาจัดการไม่ง่ายหรอกนี่คือการยั่วยุครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เล่าปี่จะมาคุยกับจิวยี่เนี่ยนะครับก็ได้รับการ train มาแล้วนะครับจากท่านอาจารย์ขงเบ้งว่าต้องพูดอะไรบ้างนะก็เป็นการวางหมากนะครับจิวยี่นะฮะพอโดนกระทบอีโก้นะครับของตัวเองครับก็เลยทำการเบิ้ลนะฮะทำการเบิ้ลเบิ้ลเชือดเฉือนด้วยวาจานะครับพูดไปยังเล่าปี่ว่าเอางี้ถ้าข้าจิวยี่ฝ่ายงอกก๊กกังตังตีลำกุนไม่สำเร็จท่านเล่าปี่ก็ตีเองซะเลยข้าจะไม่ขวางแล้วโอ้โหเท่านั้นเป็นยังไงละหันกันควับแล้วครับหันกันควับมาทั้งห้องนั้นเลยทีเดียวแล้วครับเล่าปี่พูดเองนะโลซกเป็นพยานไหมโลซกนั่งอยู่นั่นก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งท่านขงเบ้งเป็นพยานไหมได้เลยพระเจ้าอาเล่าปี่เป็นพยานโอ้โหโลซกแล้วครับเหงื่อตกแต่ก็เอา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 เป็นพยานก็เป็นพยานหลังจากนั้นนะครับก็พูดคุยกันไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับจิวยี่ก็โอเคละเข้าใจคุยกันเจรจากันตกลงแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นการเจรจานะครับเขาก็บอกว่าขอลาพระเจ้าอาเล่าปี่ก่อนก็กลับไปพร้อมกับโลซกเดินทางกลับไปที่ค่ายนะครับของจิวยี่นะครับเพื่อเตรียมนะฮะในการยกทัพกรีธาทัพนะครับไปบุกยึดลำกุนเลยทีเดียวแล้วครับพอกลับไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะเล่าปี่เองก็ยังสงสัยอยู่ครับเพราะว่า dialogue นั้นไม่ได้เป็นคนคิดเองนะฮะท่านอาจารย์ขงเบ้งนั้นเป็นคนคิดให้นะครับก็เลยถามไปยังขงเบ้งว่านี่ท่านอาจารย์ข้าว่าจิวยี่เนี่ยเอาชนะโจหยินได้แน่เลยอย่างนี้เมืองลำกุนก็ต้องตกเป็นของฝ่ายง่อแล้วพวกเราจะทำอย่างไรกันดีเราต้องการฐานที่มั่นเราต้องการพื้นที่ที่จะเป็นปักหลักหลักชัยของเราเป็นหลักแรกไม่ใช่หรือท่านอาจารย์ขงเบ้งขงเบ้งได้ยินเช่นนั้นครับก็เลยหัวเราะมาฮะเอ้ยขำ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 นี่ถ้าเล่าปี่ก่อนหน้านี้ก็ให้ยึดเมืองเกงจิ๋วท่านก็ไม่เอามาตอนนี้เกิดความอยากได้เมืองเขาบ้างแล้วหรือเล่าปี่บอกท่านอาจารย์ก็อย่าพูดเล่นไปสิก็ตอนนั้นพี่เล่าเปียวเขาเป็นเจ้าเมืองอยู่แต่ว่าตอนนี้มันเป็นโจโฉครองแคว้นเกงจิ๋วอยู่สถานการณ์มันเปลี่ยนดังนั้นตอนนี้เราก็ต้องการฐานที่มั่นก็คือเมืองลำกุนยังไงเล่ามีทั้งความชอบธรรมมีทั้งความเหมาะสมขงเบ้งแล้วครับก็เลยบอกไปยังเล่าปี่แล้วครับว่าท่านเล่าปี่ไม่ต้องกังวลหรอกปล่อยจิวยี่ไปก่อนเชื่อเบ้งนะสุดท้ายเมืองลำกุนต้องตกเป็นของท่านเล่าปี่อย่างแน่แท้ <laughs> เล่าปี่ก็เลยถามท่านอาจารย์มันจะเป็นไปได้อย่างไรขงเบ้งบอกเชื่อเบ้งเธอเชื่อเธอเชื่อเธอไม่ต้องถามตัดภาพมาที่จิวยี่แล้วก็โลซกเนี่ยนะครับเมื่อจิวยี่และโลซกนั้นกลับไปถึงค่ายนะครับก็ทำการพูดคุยแล้วครับเพราะว่าคนที่ร้อนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะก็คือโลซกครับโลซกนั้นรู้สึกว่าจิวยี่ไม่น่าที่จะไป commit นะฮะไปพูดกับเล่าปี่ว่าถ้าจิวยี่ไม่สามารถเข้ายึดลำกุนได้ก็ขอให้เล่าปี่เข้าไปยึดซะเลยนะก็ถือว่าเป็นข้อตกลงกันแล้วก็มีพยานก็คือโลซกแล้วก็ขงเบ้งเนี่ยนะครับจิวยี่ดินเช่นนั้นก็บอกว่าเฮ้ยท่านโลซกไม่ต้องกังวลใจไปเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกเพราะว่าข้าจิวยี่ยังไง ก็สามารถปราบลำกุนโจหยินหรือจะมาสู้จิวยี่ได้จิวยี่ไม่รอช้าครับเรียกระดมทหารถามว่ามีใครบ้างที่พร้อมจะไปทำการรบแน่นอนว่าทหารส่วนใหญ่นั้นก็พรั่งพร้อมแล้วครับที่จะไปทำการรบในครานั้นจิวยี่จึงได้ทำการเตรียมกองทัพนะครับแล้วก็กรีธาทัพไปนะครับที่บริเวณใกล้ๆกับเมืองลำกุนเนี่ยนะครับต้องเรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนละครับว่าในการเข้าตีเมืองลำกุนนั้นก็คงจะมีเครื่องกีดขวางตามธรรมชาติอยู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าใช้เส้นทางนะฮะที่จะผ่านด่านอีเหลงเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเส้นทางนะครับที่จะไปเข้าตีนะฮะเมืองลำกุนได้เนี่ยนะครับก็จะต้องผ่านด่านอีเหลงก่อนโจหยินนั้นก็ได้ทราบข่าวแล้วครับก็คงจะมีสเกลแมวมองนะครับมาทำการรายงานให้ทราบแล้วครับว่ามาบัดนี้นะฮะจิวยี่ได้กรีธาทัพมาเตรียมที่จะต้องผ่านด่านอีเหลงนะฮะเพื่อจะมาเข้าตีที่เมืองลำกุนเนี่ยนะครับโจหยินซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ตรงนี้เนี่ยนะฮะที่โจโฉก็ตั้งเอาไว้ก็ทำการแต่งตั้งให้โจหองเนี่ยนะฮะไปเฝ้าด่านอีเหลงอยู่ครับปรากฏว่าการต่อสู้นั้นก็เป็นไปด้วยเล่ห์กับเท่นะฮะแล้วก็การต่อสู้อย่างมากมายแม่ทัพหน้านะครับของฝ่ายจิวยี่ก็คือกำเหลงก็ทำการต่อสู้กับโจหองนะฮะสุดท้ายครับกำเหลงสามารถที่จะยึดด่านอีเหลงเอาไว้ได้โจหองนั้นต้องโซซัดโซเซถอยมาที่เมืองลำกุนมาแจ้งข่าวนะครับเป็นข่าวร้ายนะครับให้กับโจหยินได้รับทราบว่าทานทนไม่อยู่อีกต่อไปแล้วพลันนะครับบรรดานายทหารทั้งหลายก็มีความวิตกกังวลแล้วครับเพราะว่ากองทัพของจิวยี่สามารถที่จะยึดด่านอีเหลงซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะฮะที่จะทำการเข้าตีที่เมืองลำกุนได้อย่างง่ายเลยทีเดียวละครับดังนั้นครับนายทหารทั้งหลายก็เลยพูดไปยังโจหยินนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ในขณะนั้นในบริเวณเมืองลำกุนบอกว่าท่านโจหยินท่านจำได้หรือไม่ว่าท่านโจโฉสมุหานายกมหาอุปราชนั้นได้ให้ถุงผ้าเอาไว้ถุงหนึ่งซึ่งในนั้นจะมีแผนลับถ้าไม่ถึงคราวคับขันห้ามเปิดถุงนั้นเป็นอันขาดโจหยินบอกเอาล่ะแล้วยังไงต่อนายทหารบอกว่ามาบัดนี้เป็นคราวที่คับขันเป็นแน่แท้ดังนั้นให้เปิดถุงแพรออกนะแล้วก็ในนั้นก็จะมีตัวหนังสืออยู่นะฮะว่าท่านโจโฉนั้นจะให้ทำอย่างไรปรากฏว่าโจหยินก็แกะเปิดออกมาครับก็มาอ่านอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับก็จะสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่าจริงๆแผนการของโจโฉคืออะไรโจโฉก็คงจะทราบแล้วครับว่าถ้าเกิดว่าเปิดถุงแพรแล้วก็คงจะไม่สามารถรักษาเมืองลำกุนได้แต่อย่างน้อยก่อนที่จะทิ้งเมืองลำกุนไปต้องจัดการจิวยี่ให้สิ้นซากเสียก่อนก็เลยทำการวางแผนครับว่าให้จิวยี่นั้นมีความตายใจแล้วก็จะต้องถูกซุ่มโจมตีครับปรากฏว่าจิวยี่ก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่แล้วครับเพิ่งได้รับชัยชนะมายึดด่านอีเหลงได้ก็มีความฮึกเหิมนะฮะแล้วใจนี่ก็เหี้ยมเกรียมเลยทีเดียวแล้วครับก็เลยทำการควบม้านะครับพากำลังทหารมาจนกระทั่งใกล้นะครับที่จะถึงเมืองลำกุนแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเห็นทหารนะครับของฝ่ายโจหยินนะฮะขับม้าออกมาครับเตรียมที่จะหนีนะฮะกลับพระนครฮูโตนะครับจิวยี่ก็เอ๊ะสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยที่เมืองลำกุนเนี่ยทิ้งจริงหรือเปล่าโจหยินทิ้งเมืองลำกุนจริงหรือไม่ก็หันไปดูที่สเอลนะฮะของทหารฝ่ายของโจหยินนั้นก็ปรากฏว่ามีเสบียงครับเหน็บสเอลไว้นะฮะเหน็บเอวเอาไว้เนี่ยนะครับก็คิดว่าอย่างนี้คงไม่น่าใช่กลลวงอย่างนี้ต้องหนีกลับพระนครฮูโตเดินทางไกลเป็นแน่แท้ก็เลยสั่งให้ทหารบุกเข้าไปนะแล้วก็ไปทำการต่อสู้นะครับทำให้ทหารของโจหยินนั้นละสัมละสายนะครับแตกพ่ายไปแล้วก็ หนีกันคนละทิศคนละทางนะฮะไม่มีใครกลับเข้าเมืองลำกุนอีกเลยแล้วครับปรากฏว่าครับจิวยี่ครับก็บอกว่าเอาละให้ทหารนั้นไปจับตัวเฉลยศึกให้ได้ขยายผลต่อไปจิวยี่ครับก็เลยพานายทหารนะครับแล้วก็ลูกน้องทั้งหลายนะครับขี่ม้ากระต๊อกกระต๊อกกระต๊อกเข้าไปที่เมืองลำกุนครับก็เงียบเชียบมากเลยทีเดียวแล้วครับบริเวณเชิงเทินก็ไม่มีใครในเมืองก็ไม่มีใครจิวยี่คิดว่าสามารถยึดเมืองลำกุนเอาไว้ได้แต่พลันปรากฏว่าครับนายทหารที่โจหยินนะครับให้ซุ่มนะครับก็สั่งพลเกาทันลุกขึ้นมาแล้วทำการเหนี่ยวเกาทันนะฮะยิงนะฮะไปยังบรรดากองทหารรวมถึงจิวยี่ก็อยู่ในกลุ่มนั้นอีกด้วยละครับปรากฏว่าจิวยี่นั้นพลาดพลั้งครับไปโดนลูกธนูพวกเข้ามาที่ร่างกายหนึ่งดอกครับโอ้โหได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเลยทีเดียวครับจิวยี่นั้นเจ็บปวดเป็นอย่างมากนะฮะร่วงหล่นลงจากหลังม้านะครับทหารฝ่ายโจหยินนะครับที่ได้ทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับก็รีบปรีเข้ามานะฮะจะมาจับตัวจับเป็นจิวยี่นะฮะแต่ว่าลูกน้องของจิวยี่ครับที่ชื่อว่าชีเซ้งแล้วก็เต็งฮองเนี่ยนะฮะก็เข้ามาทำการช่วยนะฮะโผนตัวมาช่วยเลยทีเดียวครับพาจิวยี่ถอยออกมากลับไปยังที่ตั้งนะครับของฝ่ายงอกก๊กกลางตังนะฮะที่บริเวณด่านอีเหลงนะแถวๆนั้นนะครับได้เป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากนั้นครับทหารฝ่ายของโจหยินที่ซุ่มอยู่นะครับก็กลับเข้ามานะฮะแล้วก็มาทำการจู่โจมนะฮะใส่นะครับทหารฝ่ายของจิวยี่จนต้องแตกพ่ายถอยร่นหนีออกไปอย่างกระเจิดกระเจิงไม่เป็นท่าเลยทีเดียวแล้วครับแม่ชัยชนะในครานั้นเป็นชัยชนะของโจหยินอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับเพราะว่าจิวยี่นั้นเจ็บปวดเหลือเกินแล้วครับเมืองลำกุนก็ยึดไม่ได้นะครับโจหยินก็ยังครองเมืองลำกุนเอาไว้ให้โจโฉต่อไปครับอย่างไรก็ตามละครับท่านผู้ชมครับสถานการณ์ของจิวยี่แม้ว่าจะมีลูกน้องนะครับมาช่วยออกไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแต่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมครับว่าลูกธนูดอกนั้นไม่ใช่ลูกธนูธรรมดาครับเป็นลูกธนูอาบยาพิษครับนี่คือจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตจิวยี่จิวยี่จะรอดหรือไม่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรแล้วใครจะได้เมืองลำกุนไปโจหยินจะรักษาเมืองลำกุนต่อไปได้หรือไม่โปรดติดตามใน อี พี ต่อไปและถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์ให้กำลังใจพิมพ์คอมเมนต์กันมามากๆนะครับกดไลค์ให้กำลังใจกันมามากๆนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ